ขอพรไม่กี่เดือนสำเร็จทันตา จัดชุดใหญ่แก้บนหลวงพ่อสมหวัง จุดประทัดได้เลขเด็ด เจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอม หอบหัวหมู 100 หัว ไก่ 100 ตัว แก้บนหลวงพ่อสมหวังวัดดัง หลังขอพรให้ขายที่ดินได้สำเร็จทันตา จุดประทัดได้เลขเด็ด ที่วัดกลางบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม บรรยากาศการแก้บนของครอบครัวใหญ่ ที่นำหัวหมู 100 หัว ไก่ต้ม 100 ตัว พวงมาลัย 100 พวง น้ำดื่ม 20 โหล ปัจจัย 20,000 บาท และประทัด 10,000 นัดมาแก้บนกับองค์หลวงพ่อสมหวัง โดยเจ้าภาพคือนายไทย อายุ 50 ปี เจ้าของสวนมะพร้าวใหญ่ในอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม พร้อมครอบครัว ช่วยกันจุดธูปแล้วนำไปปักที่บริเวณหัวหมูและไก่ต้มทุกหัวทุกตัว และลั่นฆ้องชัยสามครั้ง เพื่อให้ดังกึกก้องกังวาน หลังจากที่จุดธูปแล้วปักที่บริเวณของแก้บนครบแล้ว ได้มีพราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีบอกกล่าวเทพเทวดา เพื่อให้การแก้บนครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้น จากนั้น พระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาส ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมจุดประทัดเอาฤกษ์เอาชัย ถวายองค์หลวงพ่อสมหวัง ซึ่งหางประทัดปรากฏเป็นหมายเลข 068 และ 15 จากการสอบถามนายไทย เจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอม เผยถึงการแก้บนในครั้งนี้ว่า วันนี้เดินทางมาพร้อมครอบครัว นำหัวหมู ไก่ต้ม และพวงมาลัย น้ำดื่ม ปัจจัย และประทัด 10,000 นัด มาถวายแด่องค์หลวงพ่อสมหวัง เพื่อเป็นการแก้บน ตามที่กล่าวสัจจะวาจาไว้ เนื่องจากก่อนหน้านี้ ตนเดินทางมากราบขอพรกับองค์หลวงพ่อสมหวังว่า ขอให้ขายที่ดินแปลงหนึ่งได้ และขอให้ได้กำไรงาม หากสุขสมหวังดังที่ขอแล้ว จะนำสิ่งของมาแก้บน ปรากฏว่า 6 เดือนผ่านไป มีคนมาติดต่อขอซื้อ และซื้อขายสำเร็จเสร็จสิ้น ได้กำไรมาส่วนหนึ่ง ตามที่ขอพรบนบานไว้ จึงมาแก้บนดังกล่าว ประกอบกับตนเอง มีครอบครัวดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นคุณแม่ มีความศรัทธากับหลวงพ่อพุธ อดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระ และหลวงพ่อสมหวังอยู่แล้ว จึงเกิดความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก สำหรับหมายเลขประทัดที่ทุกคนเห็น ใครเห็นก็ขอให้โชคดี แต่อย่าลืมทำมาหากินด้วย เรื่องโชคลาภก็เป็นส่วนหนึ่ง